เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆนะท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับบ้านสวยทำเลดีเลย บรรยากาศดีร่มรื่นด้านหน้าติดถนนครับด้านหลังก็ติดคลองด้วยครับคุ้มๆเลยนะครับ หลังนี้บ้านสภาพใหม่พร้อมเข้าอยู่ได้เลย มี2ห้องนอน2ห้องน้ำ มี1ห้องโถงครับบ้านก่อด้วยอิฐแรงทั้งหลัง แข็งแรงทนทานแน่นอนหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย ถ้าซื้อสดโอนฟรีไปเลยนะครับยื่นกู้ก็คนละครึ่งกับผู้ขายครับ เอาไปตกลงต่อเติมติดต่อกันได้ครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ตอนนี้เราก็มารีวิวดูตัวบ้านก่อนครับตัวบ้านสภาพดีครับ 80% กันเลยเพิ่งสร้างมาได้5ปีเองยังใหม่เลยครับถือว่ายังใหม่ ตัวบ้านก่อด้วยอิฐแดงทั้งหลังด้านหน้าติดถนนคอนกรีตด้านหลังติดคลอง แล้วก็ยังมีเนื้อที่งอก นะครับแล้วก็รวมในโฉนดด้วยก็ประมาณ1งานครับเฉพาะโฉนดมี45ตารางวาจากในโฉนดแล้วก็มีที่งอกอีกครับ ได้ประมาณ1งานครับทั้งหมดนะครับ บ้านสวยสภาพดีท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยครับเบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับมีบ้านสวยทำเลดีให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับแปลงนี้อยู่ในชุมชนนะครับไม่เปี่ยวแต่ก็ไม่แออัดครับ ด้านหลังก็ติดคลองด้านหน้าติดถนนมีพื้นที่กว้างๆครับอนาคตก็ไม่แออัดแน่นอนมีถนนมีคลองกั้นเรียบร้อย ครับห่างจากถนนเส้น1003เพียง300เมตรเท่านั้นเองห่างวัดหนองเสือ1กิโล ห่างวัดหนองดินแดง3กิโลห่างวัดสระกระเทียม 2.5 กิโลห่างจากตัวองค์พระ ประมาณ12กิโลเมตรครับองค์พระปฐมเจดีย์ครับแปลงนี้อยู่จังหวัดนครปฐม นะครับห่าง CJ Lotus DIY แค่2กิโลเท่านั้นเองแวกบ้านและแวกตลาดอยู่ไม่ไกลกันครับ ภายในก็สวยงามตกแต่งไว้อย่างดีภายนอกก็สวยบรรยากาศดีด้วยเปิดมาที่ 1,790,000 บาทครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ติดต่อกับเจ้าของได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ